ครับ มื้อนี้พาเมียมาเที่ยวทุ่งครับ เที่ยวทุ่งเที่ยวทาครับมื้อนี้ บรรยากาศ เฮ้ยอิหยังนี่ Error เอช ดี อาร์ Error พะนะ นี่ครับมีทุ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นทุ่งเลี้ยงงัวนะครับ ควายงาม ตอนนี้กำลังเลือกกล่องสุ่มให้ลูกสาว ลูกสาวหล้า
เอาไข่มุก
ซื้อสายสะพายให้พร้อม นี่
มันใหญ่ไป
นี่กล่องตัวนี้นี่เอารูดรูดมาไงเปิด เปิดเบิ่งดู เป็นมิโกะมาเนี่ย
อืมมิโกะ
มิโกะตัวเต็มนะครับเต็มตัว
อีกแล้ว
เดี๋ยวลูกสาวไปซุ่มเบิ่งไปดีว่า
อ๋อมันมีไซส์อยู่ ที่รองได้ไหม
ที่ลอง
ไม่มีที่รอง
ใส่ได้นี่
สามแปดแต่ว่าเอวมันน่าจะไม่ถึงเธอนะนี่
อ่าตอนนี้
อืม ยืดได้อยู่
ตอนนี้สามสิบสามสิบสองครับ
อ๋อเอาสามสิบแปด
ไม่ผมให้ดูว่าตอนเอวมันยังปกติสามสองถึงสามสี่ครับแต่พอยืดมันได้ถึงสามแปด
อ่าตอนตอนยืด อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เป็นรัดสายก็ได้พี่จะไม่ไม่รัดสายก็ได้ครับไม่ต้องใส่เข็มขัดก็ได้
เดี๋ยวลองวัดดูมันจะติดพุงหมาหน่อยเด้อบ่เขาว่ามันต้องแน่นแน่ๆเลย
สาม
ไม่ติดพี่ลูกค้าผมตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าพี่ผู้ชายเยอะเลยเขาใส่ได้
สามสี่
ใส่ได้อยู่เหรอ
มันมันไม่รัดครับเพราะว่าเราปล่อยเลยมันเป็นหัวมันเป็นหัวยืดครับ
แต่ว่ามันงามงามเอาบ่ผ้านี้มันจะนิ่มกว่าผ้านี้
แต่ผ้าตัวนั้นดีกว่า
เออผ้า
แต่มันก็แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ
ผ้านี้นะ
อันนี้มันเป็นแบบจั่งใด
ผ้ามันบางอันนั้นผ้ามันพอดีงามแต่ว่ามันเอวมันบ่ได้
เอาเป็นชุดบ่ล่ะ เสื้อมีตัวงามๆนะครับผม มีแต่ตัวสวยๆนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าใส่บ่ได้ครับอ้วนเกิน
ใส่ได้บ่
เอาอยาก
ได้พอดี
บ่ได้ ติดกระดุมบ่ได้
บ่ได้เลยบ่
ติดกระดุมบ่ได้
เบิดแล้วเก๊กฮวยเก๊กฮวยหนึ่งเฉาก๊วยหนึ่งแล้วก็
กินได้แต่เฉาก๊วยนะครับ
แล้วก็เอาน้ำตาลสดหนึ่งค่ะ น้ำตาลสดนะคะ ค่ะ
สับปะรดโอ้กระป๋องแกะ
อุ้ยร้อน
นี่ มากินเกาลัด หวานเจี๊ยบเห็นป่ะเกาลัดญี่ปุ่น นะครับ
เอาครึ่งโลค่ะ โอ้ร้อน
นี่เกาลัดจีน เกาลัดญี่ปุ่นก็มี
อร่อยมากค่ะ
สองอย่าง เป็นของเกาลัดญี่ปุ่นบ่เนี่ย
อืมร้อนๆเลย ใช่เกาลัดญี่ปุ่น อันนี้หวานมาก
บ่
ราคา
ร้อย
ราคาร้อยสี่สิบบาท
ของจีนมันจะ โลละเท่าไหร่
หวาน ไม่รู้
ครึ่งโลร้อยสี่สิบอันนี้ร้อยเดียว อ๋อ
คนละราคา
ของญี่ปุ่นมันแซ่บกว่าไป
อร่อยอร่อย
เชิญเลยครับคุณหนูคุณน้องจ๋าที่เดินไปเดินมาแวะเวียนเวียนเชิญมาปาโป่งกันสามดอกยี่สิบบาทสามดอกยี่สิบบาทเลือกกันได้ทั้งร้านตุ๊กตาทางร้านเรามีมากมายหลากหลายให้เลือกสีสวยสดใสเลือกได้ครับ
หมู นี่มีกระต่ายด้วย
ของเก่าเยอะๆนี่ไง
หลาย ขนมครก
เจ๊แขก ร้านดัง กะละเมกะละเม
กิน ก็บอกชิ้นน้อยๆ
ไม่ เอาเอา อันนี้
กะทิ
เอาใส่งาไหม
กะทิก็เป็นสีดำ แล้วแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่มากเลย ไหนทุเรียน
นี่ไง เอาอีกไหม
บอ
เธอกินเธอกินด้วยไหม
บอรู้ กินบ่เป็น
ไม่เอาด้วยเหรอ
บ่กินบ่เป็น
โอ้ย
ผู้ใดสิ กินของหวานไม่เป็น มีทุกอย่างนะครับ ให้เลือก ลำไยกับนี่ โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ซี่โครง ขีดละสี่สิบเก้าบาท
เอาบาร์บีคิวแหละเพราะว่าลูกชายกิน ใช่ใช่ จ้า
นี่กล่องละหนึ่งร้อยบาท ซื้อไปฝากลูกไส้
อิ่มบ่น้อลูกชายข่อย
<laughs> ไป ไปกันต่อ โซนอาหารโอ้เลือกหลายอย่างเลือกว่าถือเลย
กล่องใหญ่เท่าไหร่คะ
นี่นะครับ ของที่เราสิกินได้คือกล้วยปิ้ง นี่ครับ เฮ้ยแยกได้ปะ
แยก แยกค่ะแยกน้ำจิ้ม
กินเพียวๆครับเพราะว่า เป็นกระเพาะนะครับ เลยซื้อกล้วยไปกิน อ๋อเอารสเนี่ยง
รสมะพร้าวอ่อนน้ำหอม
มีหลายรสนะครับ
ร้านนี้อร่อยมากๆ โอ้ยร้อน
ไปกันต่อครับ หมูปิ้ง
เอาหมูปิ้งหน่อยค่ะโอ้หมูทอด
หมูทอด มันคือหมูทอดนะครับ
อ่ะเอาอันนี้อันนี้เอากี่ไม้สี่เขาอยากกินสามชั้น กี่ไม้คะ อันนี้เอาสี่สี่ค่ะ
สีมันน่ากินมากเลย
แล้วก็สามชั้นสามชั้นเอาสี่ค่ะ เอาเอาจิ้มแจ่วไหมรสเผ็ด
กินว่าอะไรนะ
เขากิน เอาจิ้มแจ่วสอง อันนี้สอง
นี่ครับแม่ค้า แถวนี้อยู่โซนไหนครับแม่ค้า อยู่โซนไหน
โซนไหน อยู่ตรงหน้าเขาเรียกอะไรนะพี่กาชาติเหรอหน้ากาชาติหน้ากาชาติ
อ๋อหน้ากาชาดนะครับ
เอาเอาสอง
มาซิมเลยนะครับแซ่บแซ่บ บ่ทันบ่ทันกินแล้วแซ่บแล้วแซ่บไปถา
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ได้แล้วเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ตอนนี้ก็ พากันกลับแล้ว ได้แล้วปะ
อืม
ของ เต็มไม้เต็มมือ ผู้เดียวแล้วตอน ได้ของหลายแล้วจะพากันกลับนะครับ กลับแล้ว
ซื้อไปฝากลูกเบิดซุอย่าง เพราะว่าเด็กๆไปโรงเรียน
เออ ฮ้อนแดด
ร้อนมาก
นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นสาวๆนักเรียนนะครับ สาวนักเรียนที่ อยู่แถว เอียงก่อนแถวใดก่อน เทคนิคนะครับ บางเที่ยงบางเที่ยง กับมาย่างเด่น ลูกชิ้นวะ
เอาไหม
พอแล้ว เราจะไปไสต่อนี่
ว่าจะพักยกกินข้าวแล้วก็กลับ